อะไรลูก นี่ อ่ะ กินนี่แล้ว อ่ะ มองหานั่นเว้ย
<laughs> เออ คัน เออ คัน
โอ้ย ทำไมอยากให้เกาให้นี่
เออ คัน
ไอเราสาวเอามาให้กิน มาให้กินเนี่ย จ๋อมานอนได้ไงวันนี้วะ โอ้ย ไม่หาคนเกาให้เหรอ
ก็คัน ก็คัน
จ๋อ
กินเย็นๆ เลยถ้า
ไปไหนมา ไปไหนมา โยมเข้ามาไม่เห็น
หนูมาเดินมาต้นสามชายใหญ่ฝั่งไอ้เนี่ย นี่ <laughs> ก็มอง
นึกว่าจะเดินไปไหน ที่แท้มานอนให้เกา เล็บเว้ย เล็บหักหมดเลย
เดี๋ยวก็มองตา อาจารย์บอกมา เย็นจ่อยเลย คือว่ากินมีแรง
มานอนแต่งเลย จ๋อจ๋อ มันเคี้ยวกู
เยอะนี่ <laughs> ไปทำนาแป๊วเลยนะ
ไง อย่าให้เกาอันนี้ลูก
มันขี้อ่อนนะเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปไอ้ครบสุกโชว์เหมือนกันแหละ
สบายแล้วมันยังไง จ๋อไม่เกาให้
จะมีหวีมัน
จ๋อจ๋อ ลองเอานี่มาฝานดิ
มอง มอง
นี่นะ
มอง
นี่ป่ะ กินไหม กินมะละกอไหม
ไม่เหลือ
มะละกอหวานๆ
นี่
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวให้เณรมาค่อยมากวดเนาะ ให้เณรมากวดทีหลัง เดี๋ยวฝานก่อน
เออ นี่ก็นั่งรอ
ฮะ เย็นๆ เลยดิ
เออ เขารู้เลยนะว่าจะปอกให้นะ เขานั่งรอนะ นี่
เดี๋ยวก่อนนะ ปอกให้ ต้องเอาเปลือกแข็งๆ ออกก่อนลูก จ๋อได้กินสบายๆ
เออ นี่สงสัยหมอไปเดิน ตรงนู้นมีลูกสุกเหมือนกัน แต่ลูกน้อย
ไง อร่อยป่ะ หวานไหม หวานนะ เออ เห็นไหม ได้ยินเสียงทะลุเณรไม่นอนเนาะ จะมานอนไหนตอนไปทำวัดทำวานี่แหละ กูนี่เณรนี่
แต่เย็น หวานไหมลูก เย็นจ้อยเลยนะ
หวานป่ะ มะละกอเย็น
ๆ อาจารย์ชิมดีกว่า
เราจะลองชิมดู
ดูทรงน่าจะหวานไว้นานเลย เฮ้ย ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายไลฟ์สดหรอก
ดู
อร่อยป่ะ
ท่ากินครับ
หวานเลย หวานหวาน
อื้อหือ
เย็นด้วยเนาะ
เอ้ย
เย็นมั้งเนี่ย
เย็น เอาในตู้เย็น
อื้อหือ คือท่ากิน เออ ติดไข่ของหมดนะ
มะละกอจิ้มไข่
มะละกอใส่ไข่นะ
ใส่ไข่
เย็นแรงอะ
เย็น เย็น
เย็นแรง
อร่อย อันนี้ นี่ มานั่งนี่
FC มา เห็นเราไม่ยอมลงมา
FC ไม่เห็น เห็นไหม
เห็นแต่ไม่ยอมลงมา
มาสองคนน่ะนะ
นั่นแหละ มันอยู่ข้างหลังนู้น ลงมาตามหลังผมแล้วมั้ง ผมบอกมันลงมา
ต้นช้ำชาย
แค่เห็นก็ดีใจแล้วครับ
มาเดินมาเดินมา มานอนหงายท้องตั้ง นอนรอ
หมดแรงไง
มันหมดแรง อุ้ย เย็น
ยังไง อร่อยป่ะ
มะละกอสุก เย็นจ่อย สดชื่นแน่นอนจ่อย
ไว้
นั่นเดี๋ยว
นู่น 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 อยู่ต้นอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ ไม่ยอมไม่ขึ้นปีนกินเอง
นี่ทำไมเหนื่อยจ๋อบอก ไอ้รับเจ้าอาวาสพรนู่นแล้ว ธรรมดาที่ไหนเรา
บอกให้พร้อมเนาะ
บอกให้พร้อม
มอง เย็น
เอาไปปลูก หว่านปลูกเลย
เอา
ไปเลย
เอา โอเค
เออ นู่น
เออ โอ้ มึงเลือกกินขนาดนี้นะมึงนี่ ฮะ
ไม่ได้เอานมมาให้เกาะเนาะ เกาะ
กินแล้ว
นี่ ให้เกาะกินแล้ว
เกาะกิน
มาปวดมันจะปวดมันละ
นั่นแหละ
ไม่กล้าให้กินขนมแล้วทุกวัน
ป้อน ไข่ทิ้งเลยนะ
ด้วย
โอ้
ยิง ยิง ยิงแล้วหาไปกินน่ะ โอ้โห เอาคนละคนก็เป็นกำเลย
โอ้ มึงอยากมาโคตร
รีบ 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 จะเขาจะรีบไปไหนแล้วนะ
เต็มกำเลยเว้ย เฮ้ย เป็นไง ไปไหนมา
ถ่าย คนถ่ายมาถ่ายนี่ก็ได้ มาถ่ายแล้วขนาด เฮ้ย นานนี่ โอ้ย ถ่าย เออ ถ่ายเห็นอาจารย์หนึ่งแม่เว้ย ดูดิ
ยังไง
นี่
นู่นน่ะ
โอ้ เป็นลม
โอ้ย กูนี่
ข้าวโพดก็ไอ้นี่มียาพิษแล้ว
โอ้โห มันออกฤทธิ์แล้วใช่ไหมลูก
มียาพิษเนาะ
เออ มันออกฤทธิ์แล้ว
โอ้
มะละกอข้าวโพดมียาพิษ เอาเฉย เป็นลม
มานอนทิ้งตัวแตงเลย เป็นลมแล้วลูก
เดี๋ยวเจอยาสลบเนาะ
ต้องให้แม็กผายปอดแล้วเนี่ย
เน้นพัดลมมาด่วน
เจอยาสลบเนาะ วางยาเนาะ
ยังไง
หวี หวีอยู่ทางไหน
หวีนู่น ไม่ต้องหวีหรอก มันก็เดินไปเรื่อยๆ ของมันแหละ
โอ้ เมื่อวานนี่เกือบเป็นชั่วโมงเลยเมื่อวาน มานอน
กี่นาทีละด้วย
โอ้ 7 นาทีแล้วครับ
โอเค หยุดเลย